โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ โครงการเยาวชนไทยทำความดีถวายในหลวง ทางกลุ่มเด็กดีศรีอุดมวิทย์ได้ร่วมแรงร่วมใจจัดทำขึ้นคือ โครงงานเรื่องสร้างคุณธรรมนำใจรักษาวินัยน้อมถวายในหลวง พระบรมราโชวาทท่านกล่าวไว้ว่า นอกจากที่จะมีวิชาความรู้แล้วนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ วินัย เพราะวินัยเป็นพื้นฐานที่จะรองรับวิชา ความรู้ส่งเสริมความรู้ให้ก้าวหน้า ถ้ามีวิชาแต่ขาดวินัย ก็เปรียบเสมือนมีวิชาอยู่ในตัวเอง แต่ก็ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ จากครอบครัวที่แตกต่างกัน เมื่อทุกคนมาอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน คือสถาบันโรงเรียน การอยู่ร่วมกันในสังคม โรงเรียนอย่างสงบสุข และมีความสุขได้นั้น ทุกคนที่อยู่ร่วมกันจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของสังคมนั้น
การที่ไม่ใส่รองเท้าก็คือมันอึดอัดและมันร้อน และบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ซักบ้างบางทีก็ลืมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ และก็การที่ดิฉันใส่กระโปรงสั้นก็คือ รู้สึกสบาย และก็ทำตามยุคทำตามสมัย
ทางกลุ่มเด็กดีศรีอุดมวิทย์ได้เล็งเห็นปัญหาการกระทำผิดระเบียบวินัยของโรงเรียน เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาด้านกระทำผิดระเบียบวินัยของโรงเรียน ได้ถูกระบายให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆด้วยความเข้าใจตามประสาคนวัยเดียวกัน พร้อมช่วยเหลือทำให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเข้าใจถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเรารักษาวินัยในตนเองไม่ได้ในวันนี้ เราจะไม่สามารถรักษาวินัยของสังคมในอนาคตได้ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา
และเมื่อกฎของโรงเรียนแค่นี้พวกพี่รักษาไม่ได้นะครับ ต่อไปพวกพี่จะ รักษากฎของสังคมได้ยังไง
กิจกรรมหลากหลายจึงตามมาอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดตั้งชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย กิจกรรมเชิญวิทยากรให้ความรู้ กิจกรรมจัดตั้งนักเรียนแกนนำแบบอย่างที่ดี กิจกรรมธนาคารความดี กิจกรรมจัดตั้งธนาคารออมเพื่อนช่วยเพื่อน จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังคุณธรรมที่ดี นักเรียนที่ทำผิดวินัยได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตจริงจากรุ่นพี่ที่เคยทำผิดมาก่อน การใช้ชีวิตทำให้หลายคนเริ่มคิดได้
ทำตามระเบียบวินัยของสังคมได้ยาก
หลานหั้งบ่เอาการเอางาน
จบแต่ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
มันมีปัญหาในสังคมหลายเติบอยู่ จับกลุ่มกันไปในทางที่บ่ถูก
ผมก็รู้สึกละอาย ผมจะไม่ทำเหมือนพี่ๆเขาอีก
ผมก็จะไม่ทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนอีกแล้วครับ
ณ ปัจจุบันนักเรียนได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นด้วยความร่วมมือของทุกคน